ขอตอบยาวนิดนึงได้ไหม
ได้ดิยินดีเลยครับอยากฟังเลย
ได้ปะ เรื่องที่หนึ่งนะครับผมเชื่อว่าในธุรกิจและองค์กรเนี่ยจะสามารถเติบโตหรือยืนยาวได้เนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือว่าในทีมของผู้ก่อตั้งเนี่ย ตั้งใจทำมันเพียงไหน ผมเชื่อว่าจากสิ่งที่ผมพี่โจและคุณตรงทำเนี่ยเราไม่เคยทำบริษัท3ปี5ปี มัชรูมกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่20หลายๆบริษัทของพี่โจก้าวข้ามผ่าน10ปีไปแล้ว การทำบริษัทที่เกิน10ปีขึ้นไปเนี่ยผมว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วถ้าถามว่าเราตั้งใจทำอินดีมขนาดไหนตั้งใจทำ ไม่คิดว่าจะหนีไปไหนตั้งใจจะทำให้อยู่และยืนยาวต่อไปเรื่อยๆเพราะมันอยู่ที่ความตั้งใจแรกคือว่าเราอยากจะมีบริษัทที่เปลี่ยนแปลงเราอยากจะมีบริษัทที่มั่นคงเราอยากเป็นบริษัทที่เป็นความภูมิใจของคนทำเครือข่ายในประเทศนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองคือว่าธุรกิจเนี่ยมันคือการเข้าไปแก้ปัญหาของทุกๆคนถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้ธุรกิจก็สามารถที่จะยืนยงแล้วก็ต่อเติมเข้าไปได้ผมเชื่อว่าอินดีมเนี่ยสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้กับใครหลายๆคน คนที่อยากจะได้สินค้าคุณภาพดีไม่ต้องผ่านคนที่อยู่ตรงกลาง คนที่ต้องการที่จะมีรายได้และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศคนที่อยากได้ทำธุรกิจแต่ลงทุนไม่เยอะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้บริษัทที่สามารถจะมีเทคโนโลยีไปเติมเต็มความต้องการของคนได้ผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเติมเต็มให้กับอินดีม อันที่3เนี่ย ไม่ว่าธุรกิจเนี่ย จะมีออนไลน์ออฟไลน์หรือใดๆก็ตาม พฤติกรรมของลูกค้าก็ไม่เปลี่ยน เพียงแค่เปลี่ยนแค่แพลตฟอร์มหรือ business model ในการทำธุรกิจ ผมเชื่อว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจสินค้าที่มีความต้องการ เป็นธุรกิจของคนมุ่งมั่น11ล้านคนที่อยู่ในประเทศนี้ที่ต้องการที่จะมีบริษัทดีๆของคนไทยอีกสักบริษัทหนึ่งที่สามารถที่จะทำและข้อที่4ผมเชื่อว่าตอนเนี้ย ในประเทศของเราเนี่ย และรวมถึงภูมิภาคของเราเนี่ย โลก กำลังจะเปลี่ยน New World Order นั่นหมายความว่า ทุกๆอย่างจะมุ่งตรงมาที่เอเชีย เอเชียของพวกเราเนี่ยจะมีความต้องการซื้อจะมีเงินหมุนเวียนกันมากกว่าทุกที่ในโลกรวมๆกัน ในเอเชียของเราอยู่ที่ Southeast Asia เราอยู่ที่ประเทศไทย ที่อยู่ตรงกลยุทธ์ที่สำคัญในภูมิภาคนี้นั่นหมายความว่ากลุ่มเงินลงทุนประเทศที่จะเติบโตเรายังมีโอกาส เราไม่ได้ขออะไรมากนะครับ GDP ประเทศของเรา17ล้านล้าน เราขอกันแค่ 1,000-2,000 ล้านมาเพื่อพวกเราเองใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนว่าก็แหมเขินจังถ้าจะต้องพูดว่า ขอบคุณทุกคนที่พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้คุณพาตัวเองมาอยู่ในที่ที่ถูกต้อง และมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราตั้งใจคือว่าทำนะครับ มีรายได้ที่2ธุรกิจที่3ทำอะไรก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบหนักๆก็มาทำเครือข่าย ซึ่งก็มีโอกาสทำได้ ทำเครือข่ายไหนก็ได้ แต่จะให้ดีก็ขอให้ทำอินดีม